สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันนี้เราก็ไปโรงเรียนกันนะครับผม ครับผม พารถบัสนะครับ นี่พารถบัสครับรถบัสมารับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ครับไม่รู้จะพูดอะไรครับ ครับแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ อยู่โรงเรียนแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้
กำลังล่องอยู่นะครับ ไม่ได้เอามาครับเพราะว่าลำบากกีกาดนะครับ
ครับ วันนี้มันเป็นวันพุธนะครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพฤหัสนะครับ ครับตามนั้นนะครับ
นอน
เดี๋ยวรอรอเพื่อนมากันให้หมดก่อนนะครับแล้วเราก็มาเปิดรายการแบบจริงจังทักทีนะครับผม
ใช่ครับ
โอเค ครับ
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 สวัสดีเล่มันคลิปดีเล่มัน
ไม่
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีไม่เปิดละมัน
ไปแล้วไปแล้ว
เสียงเปิดเลย
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคหนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดีครับ มีอะไรเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำงานนะครับผมส่ง
สวัสดีครับ
Wow.
คุณครูนะครับผม แต่การว่าไม่มีการจ้างท่านไม่มีอะไรเลย
ใช่
ทำไม่ไม่มีไม่มีอะไรดีเลยชีวิตนี้ไม่มีความทุกข์เลย โอเคครับ นี่ก็คือสมาชิกในกลุ่มของผมนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปอ่า
ครับ
อี พี พิเศษนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานส่งครูนะครับผมจะไม่เล่นอะไรแบบนั้นแล้วนะครับ
Wow.
จะไม่เล่นเจ็บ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 เลยนะครับ
นะครับแค่ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ
จะบอกคลิปนี้นะครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็จะถ่ายคลิปแบบว่าทั้งวันในโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะ พิเศษหน่อยนะครับพิเศษยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ใส่ใครครับ
ก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปชมกันไปละมือนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็จะไปเรียนวิชาการงานนะครับผม ตอนนี้ก็เดินกับเพื่อนสี่คนนะครับนี่ก็คืออ่าเป็นงานกลุ่มนะครับผมก็ในกลุ่มมีอยู่ห้าคนนะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งไม่รู้ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ
มันมันไปกันก่อนแล้วครับ
ใช่ครับมันไปกันโกดแล้วครับ โอเคเราไปเรียนกันก่อน เดี๋ยว วางตอนนี้จะใต้ไปเรื่อยๆเลยทั้งวัน ใต้อย่าพอเวลาว่างรีวิวการกินน้ำเพื่อบางคนไม่รู้วิธีการกินน้ำ ที่เราก็พักเที่ยงเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็
คุณหนึ่งไอพี่ ดูครับ เมื่อกี้ครับก๋วยเตี๋ยวครับ พริกหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็พริกเผาอีกหนึ่งช้อน ดูครับต่อครับพริกเกลืออีกครับมะม่วงพริกเกลือครับ
นั่นอันไปได้น้องอันมึงจบปะ
ไม่เป็ดไม่เป็ด
ไม่มึงอันไปได้น้องมึงจบน้องอันนะ
มัน
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโรงเรียนนะครับผมก็ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอ่า แนะนำโรงเรียนนะครับทั่วโรงเรียนเรามีอะไรบ้างนะครับนี่คือป้ายหน้าโรงเรียนนะครับผม ก็นั่นเป็นทางเข้ามาในโรงเรียนนะครับผม ที่นี่นะครับผมก็ มีรถบัสโรงเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรถบัสโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรามา ชมส่วนอื่นกันก่อนนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสระน้ำนะครับผม ก็ สระน้ำนะครับก็เป็นสระน้ำที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผม ผมก็เดินเข้ามาในโรงเรียนนะครับเราก็จะเจอสระน้ำเป็นอย่างแรกเลยนะครับผม โอเค นั่นก็คือรถบัสนะครับผมรถบัสที่ผมมาโรงเรียนด้วยนะครับที่จริงมีอยู่สองคันนะครับแต่ผมจะถ่ายคันเดียวแล้วกันนะครับผมโอเคครับเราก็จะไปชมส่วนอื่นๆของตามโรงเรียนเลยแล้วกันโอเคครับตามไปเลยโอเคนะครับผมนี่คือรถโรงเรียนนะครับผมพาทุกคนขึ้นไปชมเลยนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในอาคารหนึ่งนะครับผมอาคารนี้ก็จะเป็นวิชาหมวดหมู่เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศนะครับผมก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับผมที่เราจะเรียนกันส่วนใหญ่นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น อ่าห้องวิชาการนะครับผม เป็นห้องที่แบบว่ารวมอ่า เกี่ยวกับหลายๆวิชาไว้นะครับก็คือจะเป็นบันทึกหลายๆวิชานะครับผม ส่วนห้องทางนู้นนะครับผมห้องประชาสัมพันธ์นะครับผมก็เวลามีเด็กเดือดร้อนอะไรก็ไปห้องประชาสัมพันธ์ได้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าอาคารสองนะครับผมหน้าอาคารสองมีอะไรนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนกินอาหารนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นสหกรณ์นะครับผม ก็นะครับอาคารสองก็เป็นอ่าเกี่ยวกับวิชาทางด้านสังคมนะครับผมภาษาไทยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องกิจการนะครับผมกิจการนักเรียนนะครับ ก็ห้อง สุดนู้นนะครับก็ อ่าจะเป็นห้องพยาบาลนะครับผมก็เวลามีเด็กเป็นอะไรก็สามารถไปที่ห้องนั้นได้นะครับผมนี่ก็คืออาคารเรียนสามนะครับผมก็ เป็นวิชาหมวดหมู่เกี่ยวกับวิทย์แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับผมเมื่อกี้นะครับก็ได้บอกอาคารสามไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ถามว่าโรงอาหารอยู่ไหนนะครับผม ก็อยู่ด้านข้างอาคารสามนะครับผมเดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยแล้วกันนะครับผม โรงอาหารที่นี่นะครับเปิดเวลาประมาณ อ่าสิบโมงครึ่งนะครับผม แต่ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงห้านาทีนะครับผม ก็เราก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับผมเราจะยังไม่ไปกินข้าวนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงเวลานั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็คือโรงอาหารนะครับผมก็ตรงนั้นนะครับจะเป็นร้านน้ำนะครับผมก็ข้างในก็จะเป็นโรงอาหารนะครับผม
เอานะคะวันนี้ก็จะพามาดูฟุตบอล เอ้ย สนามฟุตบอลกันนะคะ
โยกลุ่มก็เห็น
กูมึงอะไร
เอาเอ็นใจไม่ไป ได้มั้ง
เดี๋ยวกูไปได้อยู่
ใต้ไหนใต้ไหน
เดี๋ยวงูกันเลย
ตัวละครลึกลับ
เออไม่ปรากฏเลยในเรื่องนี้
สวัสดีค่ะอีฉันวันนี้ก็จะไปเรียนกันนะคะเจอกันเลยค่ะ
เอา มีแค่นี้ ตอนนี้เราก็จะไปเรียนวิชาเกษตรนะครับ เราก็ถืออันนี้นะครับเป็นอ่าป้ายชื่อนะครับผม ครับ เอา <laughs> แรงดิ
แรงวะ ไม่รู้แรงไรเบอ
ไม่รู้แรงได้กัน นั่นคือเด็กในกลุ่มเรากันนั่น ปุ้ม
เจอได้ครับเจอได้
ดูกลุ่มไง
ทีนี้ดำตรงคุยกระพงครับ
ดำคูนกันเอาไว้เอาไว้เล่งไว้
นั่นนะคุณนะ
เออปุ่มหัวเขา
มีดำตรงครูเอกพงศ์บัวขาวครับ
ครับ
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 ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ทำอะไรครับ
เกี้ยนเจอตัวเองบนอันนี้ครับ
แต่ตรงเกียนครับ
ไม่รู้อ๋อ กูแกนต่อตรงตึงหัวบ้านนี่กูลืมแล้วนู้ เดี๋ยวน็อตบอกว่าไปเกี้ยนเจอแป๊บมึงได้เจอปะนะเอามาก่อน นี่คือต่อปูตามันต่อปูตามันดูมันนี้
เกียน เกียนพิษ
อันนี้เกียนโตกอันนี้เกียนพิษ ต่อปูตา นี่คือไอ้หัวนอดกับไอ้บู
君の虜になってしまえばきっと。
เดินยิ้มมาแล้วนะ หน่อยใจ ดูนะครับผมทำแกทำอะไรนะ
ผมว่า
คลิปนี้ปล่อยไปครูครับด่าเหมือนกัน
เนี่ยตัดลง
ลองยัง
ลุง โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา
ใช่ครับ
ที่ เลิกเรียนแล้วนะครับผม
เลิกเรียนแล้วนะครับ
เรามาปิดคลิปกันในห้องน้ำนะครับเพราะว่า
ใช่เพราะว่าคนเยอะครับข้างนอกครับ
โอเคครับเราอายเด็กนะครับผม
น่ารักมากเลยครับ เป็นชวนเพื่อนๆนะครับให้กดไลค์กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้ว
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะ ไม่เล่นอะไรเจ็บตัวนะครับเพราะทำงานส่งครูนะครับคลิปนี้ส่งครูเอกพงศ์บัวขาวครับ
ขอบคุณครับ
ครับ